เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วค่ะ สมาชิกวุฒิสภา หรือสว สองร้อยห้าสิบ คนชุดเก่า ที่คสช.ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นแต่งตั้งขึ้นค่ะ ใกล้จะหมดวาระในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้แล้วค่ะ เตรียมที่จะมีสวชุดใหม่ สองร้อย คน เข้ามาปฏิบัติหน้าที่แทน และก็กำลังเป็นประเด็นดราม่ากันอยู่ในตอนนี้ค่ะ สังคมกำลังแคลงใจว่ามีที่มาไม่ยึดโยงกับประชาชนค่ะ ก่อนอื่นเลย B Nation Story ก็จะขออธิบายให้เข้าใจง่ายๆก่อนค่ะ ว่ารัฐธรรมนูญแต่ละฉบับออกแบบที่มาของสวแตกต่างกันไป ตามประวัติศาสตร์การเมืองไทยค่ะ โดยรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ได้วางกลไกกำหนดให้มีจำนวนสว สองร้อย คนค่ะ โดยมีวาระดำรงตำแหน่ง ห้า ปี มีที่มาจากการที่ผู้สมัครแต่ละกลุ่มอาชีพ ยี่สิบ กลุ่ม ให้เวียนเลือกกันเองแบบไต่ระดับ ตั้งแต่ระดับอำเภอ ระดับจังหวัด จนไปถึงระดับประเทศ โดยแต่ละระดับมี สอง รอบค่ะ โดยรอบแรกจะให้เลือกคนที่อยู่ในกลุ่มอาชีพเดียวกันค่ะ ส่วนรอบสองจะแบ่งสายเลือกไขว้กับกลุ่มอาชีพอื่น สุดท้ายก็จะได้ชื่อเป็น สิบ อันดับแรกของแต่ละกลุ่ม เป็นสวชุดใหม่รวม สองร้อย คนค่ะ ซึ่งระบบนี้ก็ถือว่าเป็นการนำมาใช้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทย และการเมืองโลกเลยค่ะ แม้แต่แสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ยังออกปากยอมรับค่ะ ว่าเป็นการเลือกสวที่ซับซ้อนที่สุดในโลก เพราะหากไม่นับรวมที่มาสว สองร้อยห้าสิบ คน ชุดที่คสช.แต่งตั้งหลังรัฐประหารในปี ห้าเจ็ด B Nation Story ก็จะขอพาย้อนไปที่รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่กำหนดให้สวมาจากการเลือกตั้งของประชาชน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยทั้งหมดจะมี สองร้อย คน หรืออย่างรัฐธรรมนูญในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็กำหนดที่มาสวผ่านจากการเลือกตั้งในแต่ละจังหวัด เจ็ดสิบหก คนค่ะ และจากการสรรหาอีก เจ็ดสิบสี่ คน รวมเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ คนค่ะ จึงเป็นที่มาของคำถามค่ะ ว่าทำไมประชาชนถึงไม่มีสิทธิ์เลือกสวชุดใหม่ บุคคลที่เป็นตัวแทนของประชาชนจริงๆ แบบนี้เรียกว่าประชาธิปไตยได้ยังไง หรือสวสองร้อยคนเป็นตัวแทนของใครกันแน่ เพราะจริงๆแล้วสวก็ต้องทำหน้าที่สำคัญในรัฐสภากลั่นกรองกฎหมาย แต่งตั้งองค์กรอิสระ แต่งตั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งมีอำนาจชี้ถูก ชี้ผิด ลงโทษนักการเมือง ตัดสินยุบพรรคการเมืองได้ อย่างเช่นที่เคยมีคำสั่งยุบพรรคอนาคตใหม่ นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หัวหน้าพรรคที่ถูกตัดสิทธิ์การเมืองไปถึง สิบ ปี ซึ่งทางด้านยิ่งชีพอัญชานนท์ ผู้อำนวยการบริหารไอลอ ก็ตั้งข้อสังเกตค่ะ หากจะบอกว่าสวชุดใหม่มาจากพื้นที่ก็ไม่ใช่ เพราะเมื่อผ่านจากระดับอำเภอ ก็จะต้องถูกคัดต่อในระดับจังหวัด และระดับประเทศเป็นขั้นตอนสุดท้าย เพราะจากระดับอำเภอที่เลือกไปแล้ว อาจจะไปตกอยู่ในระดับต่อไปก็ได้ค่ะ หรือหากบอกว่ามาจากกลุ่มอาชีพที่เลือกกันเองในรอบแรก ก็จะถูกตัดสิน โดยอาชีพอื่นในรอบเลือกไขว้กลายเป็นว่า สวมาจากคนในพื้นที่ก็ไม่ใช่อยู่ดีค่ะ
คำถามคือว่า สวหกเจ็ด สองร้อยคนที่มาจากการแบ่งกลุ่มอาชีพเลือกกันเองในกลุ่มอาชีพแล้วไปจับสลากเลือกไขว้เนี่ยเขาเป็นตัวแทนของใคร เขาต้องสมัครระดับอำเภอทุกคนต้องสมัครระดับอำเภอเริ่มจากการเลือกระดับอำเภอจังหวัดและประเทศ แต่ว่าเขาเป็นตัวแทนของอำเภอหรือท้องที่ไหม ก็ไม่นะครับเพราะว่าต่อให้เขาคนทั้งอำเภอคนทั้งจังหวัดเนี่ยชอบเขาแล้วเทคะแนนเลือกเขาเนี่ย พอเขาเข้าไประดับประเทศอ่ะเขาก็จะไปถูกเลือกโดยคนจากจังหวัดอื่นๆอีกนะครับและถูกเลือกโดยใครก็ไม่รู้เต็มไปหมดสุดท้ายเนี่ยคนที่ตัดสินว่าคนคนหนึ่งจะได้เป็นสวหรือเปล่าก็ไม่ใช่คนในอำเภอหรือจังหวัดนั้นแต่เป็นคนระดับประเทศสวคนนี้จะเป็นตัวแทนของท้องถิ่นไหม ก็ไม่เป็นนะครับไม่เป็น เขาเป็นตัวแทนของอาชีพไหมโอเคในระดับกลุ่มอาชีพเนี่ยมันอาจจะมีความคุ้นเคยรู้จักกันว่าใครเก่งใครไม่เก่งใครตัวจริงไม่ตัวจริง คนในกลุ่มอาชีพอาจจะเทคะแนนเลือกให้ใครบางคนก็ได้ที่มีผลงานจริงๆแต่สุดท้ายเนี่ยเขาจะเป็นสวหรือเปล่าเนี่ยมันก็จะมีคนกลุ่มอาชีพอื่นๆที่จับสลากมามาโหวตเขานะครับคนคนที่มาโหวตเขาเนี่ยไม่ได้เป็นใครไม่ได้มีคุณสมบัติอะไรนะฮะก็คือจับสลากมาแล้วก็มาโหวตให้เขาเป็นสวนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเป็นตัวแทนของกลุ่มอาชีพตัวเองหรือเปล่าก็นิดหน่อยสุดท้ายก็ไม่ใช่อยู่ดีสุดท้ายเนี่ยถ้าเขาจะได้เป็นสวหรือไม่ได้เป็นก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจับสลากได้มาแล้วมาเลือกเขานะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยสวหกเจ็ด สองร้อยคนที่ได้มาเนี่ย ก็จะไม่ได้เป็นตัวแทนของใครเลยนะครับสุดท้ายเวลาเขาโหวตอะไรในสภาเนี่ยเขาจะต้องแคร์ใครจะต้องฟังเสียงใครก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องฟังเสียงใครจะฟังกลุ่มอาชีพตัวเองก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นจะไปฟังกลุ่มอำเภอตัวเองก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นอยู่ดีนะครับนี่คือปัญหาของกระบวนการเลือกสวหกเจ็ดนะครับ
อย่างไรก็ตามค่ะจากการเลือกตั้งสวจนกลายมาเป็นการคัดเลือกกันเองจากผู้สมัครก็อาจจะเป็นการเปิดช่องออกแบบระบบมาสำหรับคนที่มีเงินมีบารมีมีพวกพ้องที่ผ่านด่านเข้าไปเป็นสวเพื่อเป็นตัวแทนแสวงหาผลประโยชน์ให้กลุ่มผู้มีอำนาจเป็นเครื่องมือกำจัดห้ำหั่นฝ่ายการเมืองตรงข้ามไม่ยึดโยงกับประชาชนตาดำๆหรือนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นความขัดแย้งการเมืองไทยครั้งใหม่วนไปไม่จบไม่สิ้นอีกหรือไม่ค่ะ